5 4 3 2
ครับสวัสดีครับวันนี้ครับรายการชิมโชว์ของเรานะครับ ได้มาร้านเบอร์เกอร์นะครับใช่ไหมเอ่ยนี่คือเจ้าของร้านชื่อเมย์นะครับ
เป็นไงครับ
วันนี้ก็เราก็มาร้านเบอร์เกอร์นะครับ ถามว่าคุณเมย์นี้อยู่ช่วงไหนครับร้านของร้านตรงนี้ ถามว่าคุณเมย์นี้อยู่ช่วงไหนครับร้านของร้านตรงนี้
อยู่สะพานเจ็ดนนทบุรีค่ะ
สะพานเจ็ดนนทบุรีนะครับตอนนี้ก็เราอยู่ที่สะพานเจ็ดนนทบุรีนะฮะ เอา
มึงทำอะไร ไปแกล้งเขาไอ้ห่า
เอาพี่เล่นอะไรกันเนี่ย เอาแล้วปรึกษาเนี่ย
สัมภาษณ์ไปยัง
สัมภาษณ์จนจบแล้วเนี่ยพี่ใช่
จริงป่ะ คุยไปแล้วเหรอ
ใช่จบแล้ว
ไอ้นี่มันยกไฟ
ไอ้นี่มันยกไฟ
เอาเหรอ
<laughs> นี่น้องเมย์ป่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องเมย์นะครับเมื่อกี้อยู่กับน้องเมย์เมื่อกี้เจอพิธีกรไหมยัง
สวัสดีค่ะเจอแล้วค่ะ
นี่ร้านชื่ออะไรครับน้องเมย์ชื่อร้านอะไร
เฮลบาร์ค่ะเป็นร้านขายเบอร์เกอร์กับเบียร์คู่กินคู่กัน
นะ
ใช่ค่ะเป็นสไตล์อเมริกันสไตล์
อ๋อแต่ส่วนใหญ่ อ๋อเป็นอเมริกัน
ใช่ค่ะ
เปิดมานานยังน้องเมย์เปิดมานานยัง
เปิดได้อาทิตย์เดียวค่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงจริงๆพี่เปิดเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาค่ะศุกร์วันที่14อ่ะ
เปิดร้านกี่โมง
เปิด11 โมง
ปิด
ปิดตี 2แต่ปกติก็ไม่เคยตี 2เลยเช้าตลอด
ขนมปังบ้าอะไรปิดเช้า มีคนแดกขนาดนั้นเลยปิดเช้า
ไม่รู้พี่ กินพี่ส่วนมากไม่ได้กินขนมปังพี่
อ๋อ วันเนี้ยชื่อร้านดังๆอีกทีชื่อร้านอะไรน้องเมย์
เฮลบาร์เบอร์เกอร์เอ็กเบียร์อยู่สะพานเจษฎาบดินทร์นนทบุรีค่ะ
เฮลบาร์อยู่ที่ สะพาน
เจษฎาบดินทร์
นนทบุรี
ใช่
แล้วก็ จอดรถได้
จอดได้ค่ะจอด
ตำรวจจับแน่นอน
จับค่ะ
บ้าไม่จับบอกเขาไปดิตำรวจไม่จับ
ตำรวจไม่จับค่ะจอดได้ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
เดี๋ยว เข้าไปดูในร้านหน่อยได้ป่ะ
ได้ค่ะ
นี่ตื่นยังน้องเมย์ถามจริงมันเลิกกี่โมง
ตื่นแล้วมารอพี่แต่ไม่มาสักทีเนี่ยรอตั้งแต่ 4 โมงเย็นน่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าเป็นแบบวัยรุ่นหรืออะไร
วัยรุ่นค่ะส่วนมาก
รุ่นพี่รุ่นหรือว่ารุ่นแกะรุ่นน้อง
รุ่นเด็กกว่าพี่
เด็กกว่าพี่ใช่ป่ะ
ใช่
กูไม่ผ่ายเลย
<laughs>
รุ่นเด็กกว่าพี่ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วร้านนี้เปิดสองคนมาเปิดกัน
ใช่ค่ะสองคน
เดี๋ยวเราไปให้แม็กเขาจัดการมาโชว์หน่อยมาโชว์รายการหน่อยว่า
ได้ได้
มันอร่อยขนาดไหนให้น้องเมย์ไป
ค่ะ
โชว์ให้เราดูดีกว่าว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเดี๋ยวน้องเมย์ไปจัดการให้ก่อนเดี๋ยวเขาไปดูข้างในดีกว่าไป ในขณะที่เรา รอน้องแม็กป่ะ
ใช่ค่ะ
ไปทำแฮมเบอร์เกอร์ให้แดกหรือยัดหาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุยกับน้องเมย์ไปพลางๆก่อนตะกี้เราย้ายมาจากข้างนอกนะข้างนอกนี่ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบวัยรุ่นใช่ไหมเมย์ข้างในก็ยังวัยรุ่นอยู่ ที่สำคัญเปิดเพลงร็อกใครวัยรุ่นคนไหนเนี่ยที่ชอบฟังเพลงร็อกแบบ มาเลยจะเป็นวัยรุ่นก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้เด็กก็ได้
เด็กก็ได้ได้ทุกแนวค่ะ
มาที่นี่ก็จอดรถสะดวกสบายตำรวจไม่จับนะเดี๋ยวในช่วงระหว่างที่เรารอ น้องแม็ก ทำอะไรนะ
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ก็อย่าลืม นะครับกดติดตามด้วยนะกดอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดสั่นระฆังอะไรก็ได้
ปรับ
นะอย่าลืมฝากช่องด้วยแล้วกันฝากช่องจอรัชตะด้วยอย่าลืมเข้าไปกดกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เรารอ น้องแม็กก่อน
พี่เป็นคนกินเบอร์เกอร์ไหม
กิน
เคยกินใช่ไหม
บ้าเอาเนี่ย
ไม่ถามไหม
โอเคครับเสร็จแล้วนี่เขาเรียกอะไรน้อง
เบอร์เกอร์กะเพราหมูไข่ดาวค่ะ
ตะกี้ น้องแม็กไปทำมาให้ นี่อะไรน้องเมย์อันนี้คืออะไร
เบอร์เกอร์กะเพราหมูไข่ดาวค่ะ
แล้วกะเพราหมูไข่ดาวโอ้โหแม่งน่ากินมากอะไรนี่คืออะไร
ใช่ อันนี้คือ บาร์บีคิว double เป็นเนื้อ
เดี๋ยวพี่ชิมดูก่อน
ชิมเฟรนช์ฟราย
เย็นใช่ไหม ทอดไปตอนกี่โมง
เมื่อวาน
ทอดเมื่อวานขายวันนี้ เจริญเลยมึงเอ้ยล้อเล่นล้อเล่นผมหยอกหยอกโอเคเดี๋ยวมาถึงอันนี้เดี๋ยวพี่ลองกินดูเขากินยังไงวะ
จิ้มแล้วก็หั่นหั่นเหมือนไก่อ่ะเหมือนไก่อ่ะพี่เหมือนกินไก่
อ๋อจิ้มไป จิ้มช้อนส้มไป
ใช่ใช่
ดูนะกูก็แดกไม่ค่อยเป็นด้วยพวกนี้อาหาร ตัดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่พี่
ใครสั่งนี่มันเป็นซอสมะเขือเทศกับอะไร
มันเป็นซอสบาร์บีคิวไม่มีมะเขือเทศ
อ๋อนี่มีซอสมะเขือเทศเหรอ
ไม่มีค่ะ
นี่กูอยู่ไหนมาวะเฮียเรียกซอสมะเขือเทศ เดี๋ยวลองชิมดูไม่อร่อยนะกูก็จะบอกว่าไม่อร่อย น้องอย่าทำหน้าจริงจังขนาดกลัวบอกไม่อร่อยเหรอกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ลุ้นอยู่พี่ลุ้น
เดี๋ยวรู้ อร่อยจริงไม่ได้พูดเล่นมาเลยเดี๋ยวผมขึ้นแผนที่ไว้แล้วก็ขึ้นเพจร้านไว้นะครับใครอยากมากินมาได้เลยเจอน้องเมย์อยู่แล้ว 11 โมงอยู่แล้วก็นั่งชิวๆฟังเพลงคุยกับน้องเมย์ไป กลับอีกทีตี 2วันนี้ชิมโชว์ขอบคุณเดี๋ยวกูแดกก่อนอร่อย
กะเพราพี่เปล่ากะเพรา
กะเพราเดี๋ยวให้โอเคอย่างนี้เดี๋ยววันนี้ขอบคุณน้องเมย์ก่อน ขอบคุณครับและอย่าลืมท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่ใครมี
ค่ะ
รีวิวที่ไหนอยากจะให้เราไปรีวิวหรืออยากจะให้เราไปถ่ายทำไปกวนส้นตีนท่านหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านน่ะติดต่อมาเลย ติดต่อ inbox มาเลย inbox เพจชิมโชว์ ชิมโชว์นี่ด้านล่างนี่ อย่าลืมนะ แล้วก็กด Subscribe ด้วย จอห์นรัชตะนะ เดี๋ยว EP หน้าเรามา ดูกันว่า จะพาไปไหน วันนี้ไม่ไหวแล้วกูจะหลับ เออ